G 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 What's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับผม BD-1 DROID แล้วก็ Cal Kestis นะครับ Hasbro Black Series เกมจบของเล่นไม่จบอีกแล้วครับผมนะช่องนี้บอกแล้วเวลาเล่นเกมเสร็จดูหนังเสร็จซีรีส์เสร็จของเล่นต้องตามมานะครับผม เคยรีวิวตอนนั้นที่ได้มาก็คือ Lightsaber ของ Cal Kestis นะครับจาก Jedi Survivor นะครับ อันนี้ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูใน playlist ได้นะครับ Limited Edition นะครับผม และก็นี่เลยเจ้า BD-1 Lego อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วนะ อยู่ใน playlist Star Wars playlist Lego นะครับ กับ BD-1 DROID ตัวนี้ แล้วก็เคยบอกว่าเนี่ย Disney Galaxy Edge นะครับ Star Wars เขาสร้างออกมาแล้วที่ droiddepot นะ BD-1 ตัวนี้นะออกมาก็เลยอยากได้เพราะว่า droid ที่สะสมส่วนใหญ่แล้วเป็นรีโมทบังคับสามารถเล่นได้ ไอตัวนี้มันเป็นเลโก้มันแบบขยับไม่ได้ไม่มีชีวิตเหมือนเพื่อนๆ ก็เลยต้องจัดตัวนี้มาในที่สุดนะครับ แล้วก็นี่เลยตัวแรกกับ The Black Series ครับผม Star Wars ไม่เคยเก็บเหมือนกันโมเดล แต่อยากได้เอามาวางตอนนี้มี section เกมที่ชอบนะ อยู่แล้วตรงเกม section เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับ ก็เลยจัดมาด้วยเลยนะ Cal Kestis พร้อม BD-1 ไซส์จิ๋วนั้น1ต่อ 12 อันนี้เป็นตัวแรกเลยโมเดล แล้วหวังว่าจะเป็นตัวเดียวไม่แตกลายแล้วพอแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มแกะดูนี่ก่อนเลย Hasbro Black Series Cal Kestis กับ BD-1 ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวกลับมาดู droid จาก Star Wars Galaxy Edge กันครับ มาครับผม Star Wars The Black Series นะครับ ภาค Star Wars Jedi Survivor เลยล่าสุดนะครับ Gaming Grades นะครับผม ใครที่นะเก็บสายโมเดลก็น่าจะรู้ว่า Black Series ก็โอเคระดับหนึ่งนะ สวยแล้วใช้ได้แล้วสำหรับคนที่งบแบบว่าเก็บ Hot Toys ไม่ไหวอะนะก็เก็บ Black Series Hasbro อย่างนี้ก็ออกมาเกือบครบทุก character เหมือนกันนะครับเจ๋วเลยแหละนะนี่ก็ตัวแรกอย่างที่บอกครับ เดี๋ยวมาดูซิงานจะเป็นยังไง เคยเห็นแต่รูปไม่เคยสัมผัสตัวจริงเหมือนกัน ราคาตัวนี้รู้สึกว่าจะอยู่เท่าไหร่อ่ะ กดมานานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะพันต้นๆป่ะ เออ นะห่อมาเป็นแบบนี้นะ wrap Star Wars Gaming Grade มา เออ ไม่ใช่เป็นกระดาษไขเปล่าๆด้วยนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะต้องมีเจ้า BD-1 อีกตัวหนึ่งสิ จืดอ่อนสไลด์ออกมาได้ อ่ะ นี่ไง อีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มี Lightsaber เป็น 3 ชิ้นแบบนี้นะ หมดแล้ว โอเค แกะออกจากห่อมาเรียบร้อยครับผม Cal Kestis ของเราเวอร์ชัน Jedi Survivor 1:12 ครับนี่เลย ก็อารมณ์เป็น Action Figure นะ วัสดุก็คือเป็นพลาสติกแหละนะครับผมนะกึ่งมี PVC นะนิ่มๆ แบบซิลิโคนงอได้ หน้าตาฟึบเหมือนไหม ไม่ได้เหมือนเป๊ะ แต่ก็คล้ายๆอยู่ ดูรู้ว่าเป็น Cal Kestis นะ ด้วยทรงผมชุดนะ ก็แจ๋วเลยนะ ไม่มี part มือมาเปลี่ยน part อะไรเลยนะ มีตัวเดียวแบบนี้เลยนะครับ Black Series Hasbro นะ รวมๆแล้วก็สวยดีตั้งโชว์เล่นนะ เอาไปเล่นกับเพื่อนหรือว่าเอาไปสู้ Action Figure ก็จุดขยับก็นี่เลยข้อศอกมือหมุนได้ ข้อต่อ Hasbro ดีเลยนะเนี่ย แขนกลางได้นี่ปุ๊กปุ๊กปุ๊กแบบว่าแน่นเลยนะครับ หัวหมุนได้ สวยอยู่นะ แล้วก็แน่นด้วย เอวบิดได้ โอเค นะ งอ นะแจ๋วเลย โอ้ ดีดีดีเลย ครั้งแรกที่การสัมผัส ว้าว นะ ขาเขอ แน่นเลยอ่ะ ด้วยที่มันเป็น Hasbro License นะครับ ฟึบ เท้าบิด ไม่ต้องกลัวหักกลัวแตกเลยแหละแน่นมากแจ๋วเลยนะ เจ๋งเจ๋งเจ๋งบอกว่าจะเป็นตัวเดียวนี่แอบแบบว่า เรียกเพื่อนปะเนี่ย อย่านะเขา คราวนี้มาดูเจ้า BD-1 ครับก็ง่ายๆเลยน้องมาตัวนี้นะ ขาขยับได้ยืดได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ หัวหมุนได้นะ ง่ายๆ ไม่มีอะไรตามสเกลลงมา1:12 แต่นี่แหละที่อยากรู้ก็คือเท้าไม่ได้มีแม่เหล็กนะ ที่ตัวของคาวก็ไม่ได้มีแม่เหล็ก นะเสียดายถ้าเกิดเขาทำเป็นแม่เหล็ก แล้วก็ให้แบบดูดเกาะที่บ่าได้ด้วยแบบนี้จะแจ๋วเลยเนาะ มันไม่มีร่องเสียบอะไรเลยอะ่ะต้องไปโมแบบแอะแบบแปะกาวน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ น่าจะมีแบบตรงเนี้ย เกาะอย่างนี้ได้จะเท่มากนะครับ และก็สุดท้ายครับกับดาบ lightsaber นะก็มือกำมาเรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย ดาบก็อารมณ์ detail ใช้ได้นะเหมือน1ต่อ1นะครับ lightsaber สีฟ้านะแต่ไม่มีไฟนะครับผมใครอยากได้ lightsaber มีไฟกลุ่ม Star Wars Authentic Custom นะมีคนหนึ่งเขาโมทำแบบว่า lightsaber เล่นกับโมเดล1:12 อะไรแบบนี้แล้วสามารถเปิดไฟเล่นให้ดาบมีไฟเหมือนแบบ lightsaber แบบของเล่น1ต่อ1ได้ด้วยเท่ดีนะครับ ก็ลองดูกันบนกลุ่ม Star Wars นะ และก็นี่ครับมี minifigure เลโก้จีนนะเลโก้แท้ไม่ทำนะข่าวเคทิสแล้วก็ BD-1 นะครับผมเป็น minifigure อีกหนึ่งตัว ก็นี่เลยตามสเกลไล่มาแล้วก็เป็น1ต่อ 12 แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู droid 1ต่อ 1 กันกับเจ้า BD-1 ครับ เอาละครับผมคราวนี้มาถึงคิวเจ้า BD-1 นะครับจาก droiddepot STAR WARS GALAXY EDGE Disneyland นะครับจากแคลิฟอร์เนียนะครับผมยังไม่มีขายออนไลน์นะ ต้องกดจาก eBay มาเหมือนเดิมนี่แหละ โดน resale นิดหน่อยนะ เดี๋ยวดูซิมีราคาติดไหม โดนแกะออกไปเหมือนจะแบบว่าถ้าซื้อที่ Disneyland อ่ะจะแบบ100เหรียญอะไรเงี้ยบวก tax นะ อันนี้โดน eBay resale มาบวกภาษีบวกขนส่งก็ตกประมาณ 5,000 บาทนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาแกะดูกันเคยรีวิวไปเจ้า chopper เอยบาบูฟริกอะไรพวกนี้ก็คือจาก droiddepot ที่ Disneyland นั่นเองนะ กล่องก็เป็นประมาณนี้อารมณ์แบบนี้โชว์น้องๆ ข้างหลังก็มีรายละเอียดบอกว่าเล่นยังไงนู่นนั่นนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวแกะออกมาเลย ออกมาจากกล่องเรียบร้อยครับกับเจ้า BD-1 DROID นี่เลยครับผมน่ารักมาก1ต่อ1แล้วก็นะแข็งแรงเลยไม่ต้องกลัวมันแตกเหมือนเลโก้นะ จะมีรีโมทคอนโทรลมาให้ 1 อันคล้ายๆของเจ้า chopper เลยนะครับ แล้วก็มีหูมาอีก 2 ชิ้น เดี๋ยวประกอบหูเข้าไปก่อน มันจะได้ดูเป็น BD-1 นี่เลย โป๊ะเรียบร้อยอ่ะหมุนได้นะ แต่ไม่รู้ว่ามอเตอร์มันจะหมุนให้หรือเปล่า หรือเราก็ต้องปรับมัน manual เองนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดของน้องกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาลองเล่นกัน เย่ปี๊บปี๊บนี่เลย BD-1 นะครับทำสีมาแบบว่าสีขาวแบบไม่ได้ขาวจั๊วขุ่นๆ แล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบรอยเปื้อนๆนะ weathering ดำๆมาเหมือนน้องแบบว่าลุยมาแล้วนะครับผมนะก็เท่ดีนะเท่ดีเท่ดีสีแบบนี้ไม่ได้ขาวจั๊วก็แบบว่าอารมณ์มันเหมือนแบบเฮ้ยดูเป็นเหล็กแบบแวบๆนะแล้วก็ตัดสีแดงกับสีเงินมาพวกส่วนต่างๆ นี่เลยเท้าข้างหลัง เท่มากตรงนี้มีล้อนะครับ น้องก็คือวิ่งได้ แต่กระโดดไม่ได้นะ <laughs> เทคโนโลยียังไม่ถึงขั้นนั้นนะ แต่จุดขยับด้วยดูตึ๊ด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 ขาน้องน่ารักมากนะครับ เป็น droid ที่หนึ่งตัวที่ชอบมากตอนเล่นเกมแบบแอบชอบมากเจ้า BD-1 เนี่ยนะอ่ะสวยงามเลยตาเตอนะ แล้วก็ตรงนี้มีแผงไฟ LED อยู่ไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้เลยแหละ ข้างหลังตรงนี้มีเปิดได้นะครับ นี่เลยเป็นสมองของน้อง <laughs> และน้องความจริงมันจะต้องมีอันนี้แต่มันสไลด์ออกมาไม่ได้ของเลโก้มีก็คือที่เก็บสเต็มนะเซลล์อันนี้เหมือนจะมีแผงอันนี้เหมือนแบบทำให้เปิดได้เลยเดี๋ยวดูสินี่ไงเปิดดูสมองน้องได้อีกนะครับแจ๋วเลยแหละนะใช้ถ่าน 2A 4 ก้อนนะครับ ใส่ตรงนี้สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ อันนี้กดต่อบลูทูธนะครับกับรีโมทคอนโทรลเดี๋ยวลองเทียบกับเลโก้ให้ดูดิมันต่างกันไหมยังไง เทียบกับเลโก้ครับผมเหมือนเลโก้จะสูงกว่านิดนึงด้วยนะด้วยที่อาจจะแบบว่าคอจับตั้งขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่ก็สเกลใกล้เคียงกันนะก็น่าจะอารมณ์1ต่อ1แล้วนี่แหละนะตาก็เนี่ย BD-1 เป็นแบบนี้ ของเลโก้เป็นแบบนี้ สวยคนละแบบสวยคนละแบบนะเลโก้ก็จะสะอาดสะอาดสีขาวแดงแบบนี้หน่อยนะครับ ส่วนหัวด้านบนนะหู นะก็โอเคใกล้เคียงกันอันนี้มีแบบสายฟงสายไฟลงมานะครับ นะก็ ประมาณนี้เลย ใครชอบแบบไหนก็ลองดูนะหรือจะเก็บ2ตัวก็ได้นะครับอ่ะลองขยับให้ดูฟุบด้านหลัง สายเลโก้ก็จัดเลโก้ไปใครอยากได้แบบบังคับได้มีชีวิตก็ลองดู นะครับแบบนี้เทียบกันให้ดูชัดๆเลย2เวอร์ชันกับ BD-1 คราวนี้มาต่อบลูทูธเล่นน้องกันครับนี่เลยรีโมทคอนโทรลนะครับผมใช้ถ่าน2ก้อนนะรู้สึกว่า 2A power เปิดปิดอยู่ตรงนี้ง่ายๆนะข้างบนนี้ก็เป็นลายมาธรรมดานะปุ่มอยู่ข้างหน้านี้ทั้งหมดแน่นอนเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีปุ่มเหมือนว่าเป็นเสียงแล้วก็ปุ่มอารมณ์ของ BD-1 แล้วก็มีตรงนี้เป็นเหมือนแบบว่า action อะไรสักอย่างน่าจะเป็นแผงไฟ LED ข้างหลังอะไรแบบนี้เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ เปิด power ก่อนอ่ะนี่ไฟติดที่แผง ข้างหลังนี้ <laughs> ว้าว ไฮไลท์เลยเจ๋งเลยอันนี้เลโก้สู้ไม่ได้กดค้าง เหรอ อ่ะนี่ไง กระพริบแล้วไฟสีแดงบลูทูธแล้วก็อันเนี้ยยังไม่เปิดสวิตช์บอกว่าต้องกดปุ่ม forward กับปุ่มอันนี้ action 2 อันพร้อมกัน แล้ว ค่อยเปิดสวิตช์ power on ตึ๊ด ติดแล้วเรียบร้อยขยับแล้วนะครับแค่นี้เลยคราวนี้มาลองดูกันเดินหน้า โอ้โห เจ้าเอื่อยขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ถอยหลังตืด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  โอ้โหใน game นี่วิ่งอย่างไวเลยนะ อ่ะ เดินหน้าเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดให้มันเลี้ยวอ่ะอ๋อนี่ไงเลี้ยวง้อ ไอ้เลี้ยวเท่ ฟืบ หมุนตัวเท่ๆเลยอ่ะเดินหน้า เลี้ยวฟืดถอยหลัง moonwalk อารมณ์ moonwalk ได้อยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆอันนี้ลองขยับแบบว่า moonwalk กลับมาครับตึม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  <laughs> อ่ะวิ่งไปข้างหน้า แล้วก็หมุนตัวที่ขวา โอเค เอาล่ะ คราวนี้มาดูซิปุ่มนี้ทำอะไรได้ กด อ่ะ BD1 ดีใจ เหมือนเดิมตลอด กดแล้วมันจะดีใจ วู้ร้องแค่นี้ แล้วก็ปุ่มนี้ดูซิ อ๋อ เป็นเสียง ฟังเสียงกันใกล้ๆนะครับ ซ้ำหรือยังก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้ ไฟ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไอ้ตรงเนี้ย ต้องลองส่องดูเดี๋ยวต้องปิดไฟ คราวนี้ขอดูไฟข้างหลังก่อนที่หัวเจ้า BD1 นี่ไง เวลากดปุ่มมันร้องเปลี่ยนเสียงข้างหลังไฟมันก็เปลี่ยนสีด้วย เป็นอารมณ์เป็นมูดของมัน แจ๋ว ไหนปุ่มข้างบนที่มันขยับเมื่อกี้ ไฟก็เปลี่ยนสีด้วยนะครับ เหลือนี้ปุ่มหนึ่งอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง อันนี้คือเปลี่ยนสีตั้งไว้เองได้ อันนี้กดแล้วก็พริบแบบนี้ อ๋อ น่าจะเป็นโหมดนี่ไง เป็นแรนดอมเหมือนอารมณ์ไฟ LED นี่กระพริบ แล้วก็ต้องมีเปลี่ยน ค่อยๆเฉดเปลี่ยนสี ตึ๊ด อันนี้เราก็บังคับ โอ้ แจ๋ว อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง สนุกดี ถ้าอันนี้แบบเปลี่ยนสีเล่นได้เราก็บังคับให้มันเปลี่ยนสี ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นะ แต่ที่มันไม่ขยับก็คือหัวตรงนี้นะ มันก็โยกตาม balance ไป แล้วก็หูเราก็ปรับเองแค่นั้นเองนะครับ จุดขยับมีแค่ตรงขานะที่เป็นมอเตอร์นะ แต่ก็ถือว่าโอเค นุ่มๆ เด็กๆเล่นได้สนุกดีอย่างนี้ก็แบบว่ามี droid นะ ถ้ามันมีแบบปุ่มแล้วมันแบบว่ากดแล้วมันกระโดดนะ แบบตึ้ง จะโคตรเจ๋งเลย <laughs> อ่ะ ฟุบแค่นี้ก็โอเคแล้วใช่ไหม BD1 ลองปิดไฟให้ดูครับ นี่ ความสว่าง ข้างหลัง นี่แผงไฟ LED ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ ก็ประมาณนี้ เล่นสว่างสว่างอยู่นะ ตรงนี้มันแอบเรืองแสงด้วยนะ ที่ลำกล้องตา นะแต่มันไม่ได้เป็นแบบว่าไฟโปรเจคเตอร์ฉายอะไรไม่ได้เห็นอะไรนะครับถ้าเกิดใน game เหมือนว่า BD-1 มันฉายโปรเจคเตอร์ขึ้นไปที่ผนังได้นะ อีกอันหนึ่งก็จะเท่มาก ๆ เลย เย้ เอาละครับผมก็รีวิวให้ดูเรียบร้อยแล้วกับ BD-1 นะครับผมนี่เลย 3 ขนาด 4 แบบนะ ตั้งแต่ minifigure 1:12 Lego แล้วก็ droiddepot นะครับ Star Wars Galaxy Edge นะครับ ชอบแบบไหนแนวไหนก็ลองไปหาดูกันเก็บสะสมกันนะ ตอนนี้แอบประทับใจ droiddepot เล่นสนุกมาก ๆ เลยนะ เลโก้ก็ตั้งอยู่เฉย ๆ แล้วกัน เดี๋ยวจะพัง <laughs> เอาละครับ แล้วเจอกัน EP ต่อไปกับ Star Wars ที่ ten cave May the Force be with you.